ชาวเน็ตแห่ขุดลึกแม่ฟร้องศุภกิจเคยโพสต์ลั่นแรงกลางโซเชียลชี้เวรกรรมมีจริงไม่ต้องชาติหน้ากรรมมันติดจรวดกลายเป็นเรื่องราวดราม่าระอุไปทั่วโลกออนไลน์กรณีอดีตคู่รักต่างวัยอย่างนักแสดงวัยรุ่นฟร้อง ศุภกิจประสงค์และนักแสดงสาวเอชุติมานายนาที่จบรักกันไปพักใหญ่ แต่ดูท่าว่าจะจบไม่สวยซะแล้วล่าสุดเอชุติมาพร้อมด้วยทนายวันลบได้มาออกรายการโหนกระแสเผชิญหน้าฟร้องศุภกิจและแม่วัน แม่ของฟร้องพร้อมทนายรัชพลสิริสาครจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดการปะทะเดือดระหว่างอดีตแม่ยายและเอตลอดรายการฟร้องศุภกิจ เล่าว่าตอนนั้นแนะนำให้เอซื้อบ้านซื้อรถแต่ฟร้องไม่เอาอยู่แล้วเพราะมีบ้านแล้วแต่ยินดีให้ใช้ชื่อได้ซึ่งเอต้องผ่อนบ้าน 20,000 ผ่อนรถ 20,000 แล้วก็ส่งเรียนหนังสือ ดูแลในทุกๆอย่างด้วยพอเลิกกันเอเอารถไปแล้วไม่ผ่อนต่อรวมถึงบ้านด้วย ตอนแรกก็ถามเอว่าจะเอายังไงเขาบอกไม่เอาทำให้ตนเสียเครดิตต้องมาใช้หนี้แทนเขา โดยตอนหนึ่งแม่ฟร้องยังหลุดปากกลางรายการว่าลูกชายกับเอเลิกกันเพราะเอหมดตัว และย้ำว่าไม่ขออโหสิกรรมไม่อยากเห็นหน้าและไม่อยากได้ยินชื่อเออีก ล่าสุดในโลกโซเชียลได้ขุดโพสต์ของแม่ฟร้องที่เคยโพสต์ไว้เมื่อปี 2565 ว่าแบบนี้ต้องโหนกระแส โหนกระแสโหนกระแสและหนีอะไรหนีได้แต่จะหนีผลของการกระทำตัวเองไม่ได้กรรมที่ก่อเอาไว้ มันต้องย้อนกลับไปหาคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าพระจะลงโทษคุณอย่างหนัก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  และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแม่ฟร้องได้โพสต์อีกว่าเวรกรรมมีจริงตามชาตินี้แหละไม่ต้องชาติหน้ากรรมมันติดจรวดใครทำอะไรไว้มารับกรรมนั้นอย่างสาสมสาธุสาธุ